นี่ครับ ต้มไก่สมุนไพรครับ จากเชฟต้านักร้องใหญ่ โอ้แต่เชฟคัก สารพัดผักเลย
เลือกเมื่อไหร่
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงวันนี้มีเพื่อนมาเยี่ยมนะครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ก็วันนี้ก็กินอาหารเช้ากันครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย นักร้องใหญ่
สวัสดีครับ
เนี่ยมาจากจังหวัดเลยนะครับ นี่ นักร้องใหญ่
ไปหา
<laughs> นักร้องดังของเมืองเลย <laughs> นี่ครับ อาหารเช้านี้ อาหารบ้านๆแนะนำเมนูหน่อยครับ นักร้องใหญ่
อันนี้
มีอะไรบ้างที่ทำ
ป่นปลาครับป่นปลาผักสดผักลวกก็มีครับ
ไหน
แล้วก็มี
ป่นปลาใครทำ
ทำเองทำเอง ได้ปลานิลมา
<laughs> ดู
เลย
ไหน
เห็นปลานิลก็เลย ป่นปลาซะเลย
ครับ อร่อยมากครับ
ตำแตงครับตำแตงแล้วก็เมื่อคืนนี้ต้มไก่
ไหน
ใส่สมุนไพร
ใส่อะไรมั่งเนี่ย
ใส่ทุกอย่างที่มีในสวนพ่อพอเพียง
<laughs>
ใส่ใส่ใส่เข้าไป
มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
มีอะไรก็ใส่
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้หวานแล้วก็มะเขือเปราะ
แจ่วบอง
แจ่วบองครับโอ้สุดยอด
ครับเอาลงมือกินเลยครับ
ครับ
อร่อยอร่อย
ยอดยอด นี่ก็ รู้เกือบไม่ได้กิน
นี่ ดูบรรยากาศนั่งกินอยู่บนดาดฟ้านะครับนี่
ก็ทำถนนไปด้วยครับ
สวนครัว <laughs> เขาทำถนนด้วย
ก็ โอเค ได้บุญรอด
นี่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ไม่มีนี่เหรอ <laughs> ไม่ถอนเหรอ
อ๋อไม่ครับ ทำบุญครับทำบุญ
<laughs> จะไปทำบุญอยู่ใช่ไหม
มาครับพี่
รอค่ะกินเลย
คนทำนี่ต้องกินทีหลัง
อิ่มแล้วครับอิ่มตั้งแต่ชิมแล้วครับ
อิ่มตั้งแต่ชิม มาครับมากินข้าวด้วยกัน นี่มีแต่กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย เมื่อเช้านี้ตื่นมาก็ไปหาเก็บผัก มาสวนนี้ต้องกินผักครับ <laughs>
น่ะทีมตำแตง
ไม่ลองกิน
บ่ค่อยมากัน
ให้เรากินนี่เด้อ เพื่อเราไปกิน
กินเดี๋ยวก็กิน
ตำแตง
โอ้ บ่เบียร์ที่ฝีมือมันนะ
โอ้เดี๋ยวเข้ากันตำนะ แต่ลูกว่ากินนะ
<laughs> อันอยู่นี่คือกัน อันเลิกงานมานี้นั่งจิ้มโทรศัพท์รออย่างเดียว เออ ผู้หนึ่งเฮ็ดกับข้าวตังแล้วแล้วก็ ค่อยมา
ไม่ได้เห็นปะเนี่ย
เอานี่นะตัวเดียวอยู่บ้านให้เฮ็ด
แต่ว่า เมนูสำคัญสำคัญก็ เอาเฮ็ด เต็มเมนูเจ็ดเกียมยังเขาเฮ็ด
บ่แม่นสำคัญทุกเมนูเด้
ร้านอาหารบ่มีทางการร้านเขา
ผักสยนะใช่ไหม
มาเที่ยวสวนมอนพร้อม แต่ก่อน รถอ้อย ช่วงหน้าขนอ้อยนะรถอ้อยวิ่งตลอดเลย เส้นเนี้ย
ผมกินเราเนาะ ตำส้มตำเองเนี่ยสั่งกับบะแก้วบิ๊กมันเนี่ย
เอาว่าคันว่าต้มหน่อไม้นี่มันสิกินอยู่บ่เอาว่า
โอ้
มันมาจาก ปลาหน่อไม้แท้ๆเฮา นึ่งดอกกระเจียว เกิดง่ายก็ได้
เด็กก็ขึ้นมันบ่เอาไปเน็บดิน
ผักลง
ผักชายาคะน้าเม็กซิโกครับนึ่งต้นผงชูรส
เอาไปเลยไปต้องเนี่ย
อยู่เท่าเดิม
ไปไหน
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ